เหตุผลนะเหตุผลการปิด
เออ
มีเสด็จมีการเมืองนี่ก็ดูเหตุผลอีกการเมืองประท้วงเพื่อใคร
อ่า
ให้ใครให้ตัวเราเองและให้คนคนคนอื่น
คนอื่น
ถ้าตัวเราเองอ่ะไม่ไม่มีไม่ไม่มีปัญหา ถ้าประท้วงให้คนอื่นนั้น
มันวุ่นวายมากค่ะ เพราะว่ามันทำให้เอ่อการจราจรก็ติดขัดอะไรเงี้ยมันทำให้คน สมมติว่าติดธุระอะไรจริงๆอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเร่งรีบอย่างเงี้ยเออมันก็ทำให้เสียไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีทาง
ใช่
ถ้าคุณไปกลางทุ่งกลางนาเขาจะทำอะไรได้ คุณมาอยู่กลางหนามหลวงก็ไม่ไม่มีอะไรไม่มีประโยชน์
อ๋อใช่
ใช่ไหม
เขาต้องมาทำให้คนรถติดเพื่อจะได้
ต้องทำให้อะไรให้คนมีความสนใจว่าเอออย่างนี้อย่างนี้นะ
ครับ
แล้วคุณไปประท้วงกลางนาประท้วงให้ใครดูอ่ะ
อ่าใช่ใช่
ถามหน่อยมีนักข่าวไปทำข่าวไหม ไม่มี
เออบ้านเมืองวุ่นวายอย่างเงี้ยไม่มีทำให้ต่างชาติอย่างเงี้ยที่มาเที่ยวเขาก็แบบลดความ น่าเชื่อถือของเราไปว่าประเทศเราอ่ะเออไม่มีความมั่นคงไม่มีระบบ อะไรนะการแก้ปัญหาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ข้าวม็อบโรงไฟฟ้าพวกนี้มัน
เห็นด้วย
เห็นด้วย
เห็นด้วยอ๋อ
ใครม็อบไปแบบว่าล่าชื่อถวายฎีกานี่
ไม่เห็นด้วย
ไม่เป็นท่าเลย
ไม่ได้เลยอ๋อ
เพราะคนพวกนี้ไม่มีความคิด
อย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่การปิดถนนก็รวมตัวกันไปล้อมทำเนียบสิมันปิดทำไมถนน เออ ล้อมบ้านนายกก็ได้อ่ะไปเผาบ้านนายกเลยก็ได้ผมไม่ว่าแต่อย่าปิดถนนผมเดือดร้อนจริงๆ
เขาต้องการเรียกร้องให้ สังคมหรือว่าสาธารณชนเนี่ยได้เห็นถึงความจำความจำเป็นต้องการของพวกเขาว่าพวกเขามีความต้องการที่ เดือดร้อนหรือว่าต้องการให้คนในสังคมได้รับรู้ปัญหาของพวกเขามากน้อยเพียงไหน ซึ่งพี่คิดว่าการที่พวกเขามา มาปิดถนนเนี่ยก็เพื่อต้องการให้เป็นอะไรที่ดึงดูดความสนใจของคนในสังคมมากขึ้น
ของคนทั่วไปเพราะฉะนั้นประท้วงที่ได้ผลก็คือทำให้คนมันเดือดร้อนเลยมันถึงจะได้ผล มันถึงต้องใช้ถนนถ้าไปที่อื่นที่เขาจัดให้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันก็ไม่เป็นไม่ประท้วงทำไม นะ คนที่ ที่เป็นคนสัญจรก็ต้องเข้าใจว่า นานๆปีที่หนน่ะจำเป็นนะก็ยอมเดือดร้อนหน่อยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาบ้านเมืองที่เขาเดือดร้อนเหมือนกันนะ ก็ก็ก็ต้องเป็นประนอมกันอย่างนี้แหละ ว่า ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายฝ่ายประท้วงก็ต้องมีเหตุผลฝ่ายที่ อันนี้ก็ต้องเข้าใจว่าถึงเวลามันอาจจะต้องประท้วงสิทธิบางอย่างที่พื้นฐานที่ทุกคนมีส่วนด้วยก็ต้องยอมให้เขา มันนี่ต่างประเทศเขามีเงื่อนไขนะว่าก่อนจะประท้วงเนี่ยก็ต้องบอกแจ้งล่วงหน้าหรืออะไรเนี่ยหรือระยะประท้วงเนี่ยก็ต้องชัดเจนว่าไม่ใช่เอาเป็นเดือนเดือนหรือเป็นปีๆมันก็ไม่ได้ มันก็ต้องมีข้อเงื่อนไขตกลงกันว่าพอสมควรนะคุณมีสิทธิ์ที่จะใช้ ที่สาธารณะเพื่อประท้วงได้แต่ว่าต้องบอกเขาก่อนว่าไม่ใช่ประท้วงโดยที่เขาไม่รู้ว่าเขาเก็บมามาไม่ทันแล้วก็จะไปทำงานก็ไปไม่ได้หรืออะไรเนี่ยมันก็ต้องแจ้งกันต้องรับรู้กันแล้วก็ในช่วงเวลาที่พอบอกพอควรใช่ไหม ก็ต้อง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 คุยกันแหละคือมันมันถึงจะเข้าใจกันไม่งั้นไม่งั้นฝ่ายนี้ก็จะจะเดือดร้อนอีกฝ่ายนึงก็บอกว่าฉันก็มีเรื่องสำคัญกว่าเรื่องแค่นี้ทำไมมันไม่ได้เดือดร้อนแค่นี้ก็เป็นข้ออ้าง
ครับ ครับ
ซึ่งไม่ถูกถ้าพูดอย่างนี้ไม่ถูกใช่ไหมต้องมีเหตุผลด้วยกันทั้งสองฝ่าย
บนถนน ที่ทอดทาง ว่างเปล่า เดินเดียวได้ เหน็บหนาวว่าเว